สวัสดีค่ะ เรามาทำนายทายทักโชคชะตาของชาวราศีมังกรกันนะคะ ตั้งแต่วันที่ 10 พฤษภาถึง 31 พฤษภาปี 64 กันนะคะ ว่าเป็นยังไงกันบ้าง อันดับแรกเรามาดูในส่วนของการงานกันนะคะ ชาวราศีมังกรตอนนี้ลักษณะของงานประจำนะคะ คนที่ทำงานประจำน่าจะเป็นลักษณะของการงานให้บริการนะคะ เป็นให้บริการคนอื่น แล้วการให้บริการคนอื่น ตอนนี้น่าจะมีปัญหาในส่วนของการบริการต้องการ กว่าความเร่งด่วน ต้องการความซิกแซกนะคะ น่าจะทำให้ ชาวราศีมังกรมีปัญหาในส่วนของการงานอยู่บ้างนะคะ ต่อไปเราก็มาดูในส่วนของการเงินของชาวราศีมังกรกันนะคะ ชาวราศีมังกรช่วงนี้น่าจะมีปัญหาในส่วนของการเงินนั้นเนื่องจาก จะมีปัญหาของการจ่ายเงินเกินตัวจากความชอบกินชอบเที่ยวของตัวเองนะคะ จ่ายเงินเกินตัวอยู่นะคะ ในส่วนของการเงินชาวราศี มังกรนะคะ แล้วก็ชาวราศีมังกรถ้ามีความสามารถเฉพาะตัวนะคะ สามารถที่จะรับงานเสริมมาทำได้นะคะ มีโอกาสเสริมเงินให้สำหรับคนที่ทำงานประจำได้นะคะ แล้วชาวราศีมังกร คนที่เป็นพ่อค้าแม่ค้าที่ขายของอยู่ ถ้าคิดที่จะลงทุนในสินค้าเดิมสินค้าหลักของร้านก็ให้ชะลอการลงทุนในสินค้าหลักของร้านไว้ก่อน แต่อยากจะให้ชาวราศีมังกร นำสินค้า ที่อันดับ2หรือว่าสินค้าเสริมเข้ามาแทนนะคะ เพราะว่าถ้า เอาสินค้าหลักเข้ามา ลงมากเกินจะทำให้มีโอกาสมีปัญหาได้ในส่วนของทางด้านของการเงินนะคะ ส่วนชาวราศีมังกรที่ทำงานประจำนะคะ ที่ทำงานประจำตอนนี้ที่จะมองถึงตำแหน่งหน้าที่การงานก็มีโอกาสได้ปรับตำแหน่งหน้าที่การงานที่สูงขึ้น มีผู้หลักผู้ใหญ่จะช่วยทั้งตำแหน่งหน้าที่การงานแล้วก็ การเงินแล้วก็ให้งานเพิ่มนะคะ ผู้ใหญ่ให้งานเพิ่มให้งานเพิ่มให้เงินเพิ่มนะคะ แล้วคนที่เขียนผลงานอยู่ตอนนี้ชาวราศีมังกรก็ต้องรีบเร่ง ในการเขียนผลงานนะคะจะอยู่แบบเฉยๆไม่ได้แล้วนะคะ ต้องรีบเร่งเพราะว่ามีโอกาสได้ปรับตำแหน่งที่สูงขึ้นโดยผู้หลักผู้ใหญ่ก็จะเข้ามาสนับสนุนนะคะ ในส่วนของความรักชาวราศีมังกรช่วงนี้ความรักก็ไม่สวยงามมากมาย น่าจะมีปัญหาในส่วนของความรัก การพูดคุย การปรับความเข้าใจ เร่งปรับความเข้าใจ ยิ่งเร่งยิ่งปรับความเข้าใจยิ่งไม่ลงตัวนะคะ เนื่องจากอีกฝ่ายหนึ่งของชาวราศีมังกร คู่ครองหรือคนรัก พูดคุยกันไม่ได้รับความจริงใจ พูดไม่จริงต่อกันนะคะ ในส่วนของความรักก็ขอให้พักเอาไว้ก่อนนะคะ แต่มาเน้นในส่วนของ ความสามารถส่วนตัวมาหาเงินดีกว่า มาหาเงินจากความสามารถที่เรามีให้พักความรักไปก่อนสักพักหนึ่งนะคะ ในส่วนของ ชาวราศีมังกรนะคะ ในส่วนของสุขภาพก็น่าจะมาจากช่วงของ การงานนะคะ ช่วงนี้น่าจะงานน่าจะรีบเร่งอะไรหลาย ๆ อย่างทำให้ชาวราศีมังกรอาจจะเครียดในส่วนของภาระหน้าที่เรื่องของ การงานที่ต้องรับภาระหน้าที่ตรงนี้ก็ มีไพ่พระขึ้นมาก็ให้สวดมนต์ไหว้พระทำสติสมาธิก็จะช่วยได้ในส่วนตรงนี้นะคะ การทำนายทายทักในครั้งนี้นะคะ เป็นการทำนายโดยภาพรวมไม่ได้เจาะจง บุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะ ถ้าชอบก็กดติดตามและก็กดแชร์ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ